พบแบคทีเรียโรคลีเจียนแนร์ในสถานีตำรวจของนิวยอร์ก กรมตำรวจนิวยอร์กพบร่องรอยของเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดโรคลีเจียนแนร์ที่สถานีตำรวจในอีสท์ฮาร์เลม หลังพบเจ้าหน้าที่เป็นโรคปอดบวมที่เป็นอันตรายถึงชีวิต Legionella pneumophila เป็นแบคทีเรียที่ทำให้เกิดโรคลีเจียนแนร์ตามปกติแบคทีเรียชนิดนี้มักจะถูกพบในอาคารขนาดใหญ่ เนื่องจากระบบน้ำช่วยให้แบคทีเรียกระจายตัวได้ง่ายขึ้น การสูดดมน้ำที่มีแบคทีเรียเพียงเล็กน้อย ก็อาจจะทำให้ติดโรคได้ อาการของโรคประกอบไปด้วย อาการปวดศีรษะ มีไข้ เจ็บหน้าอก คลื่นไส้ และท้องร่วง ผู้ที่มีอายุ 50 ปีขึ้นไป ผู้ที่สูบบุหรี่ และผู้ที่เป็นโรคเกี่ยวกับปอด มีโอกาสติดโรคดังกล่าวได้ง่ายกว่าบุคคลทั่วไป กรมอนามัยของนิวยอร์กเผยว่า ทุกปีจะมีผู้เสียชีวิตจากโรคนี้ราว 200 ถึง 400 ราย แขก2รายที่เข้าพักที่โรงแรม Rio All Suite Hotel และคาสิโนในลาสเวกัสเมื่อเดือนมีนาคมและเมษายนก็ติดโรคดังกล่าว เจ้าหน้าที่ตรวจพบเชื้อแบคทีเรียในระบบทำน้ำร้อนของทางโรงแรม